วันนี้ครูริชี่เอา ความโชคดีมาบอกเพื่อนๆ เอาความโชคดีมาบอกว่าทำยังไง ฝึกทำ3อย่างเนี้ย ปีหน้าเพื่อนๆโชคดี มั่งคั่งรุ่งเรืองร่ำรวยแน่นอน ตอนนี้คือวันนี้คือวัน คริสต์มาสใช่ไหมคริสต์มาสอีก7วันน่ะถ้าเพื่อนๆตั้งใจฝึกยังทันเพื่อนๆ7วันน่ะถ้าเราตะลุยทำอย่างนี้อย่างเดียวเพื่อนๆลองดู ผลของการที่เรามีความมุ่งมั่นในการที่เราจะฝึกเนี่ย7วันเพื่อนๆดูอย่างคนที่ไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม7คืน8วันออกมาก็ยังมีผลเปลี่ยนแบบชีวิตเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือครูริชี่ก็เคยนะ ไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม7คืน8วัน กลับมา ผล ชีวิตเจริญรุ่งเรืองพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ สิ่งที่เราปรารถนาไว้มันก็ได้มา ง่ายๆเลยเพื่อนๆสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายไป ทุกปัญหามีคำตอบให้เราโผล่มาเลยเพื่อนๆดังนั้น7วันเนี่ย7วันก่อนถึงปีใหม่เนี่ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปฝึก3อย่างนี้นะปีหน้าโชคดีแน่นอนเพื่อนๆอ่ะ เพราะอะไรเพื่อนๆจริงๆนะที่ครูริชี่เคยบอกว่าก็คือความโชคดีจริงๆมันเป็นสิ่งที่เรากระทำจากตัวเราเองเพื่อนๆเพราะอะไรยุคนี้นะเพื่อนๆต้องรู้เรื่องนี้นะก็คืออะไรมาเพราะว่ายุคนี้เป็นยุคของการที่เราเปิดเผยความจริงทางวิทยาศาสตร์แล้วนะว่ามันเป็นพลังงานทุกสิ่งเนี่ย มันเป็นพลังงานล้วนๆเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆเราเนี่ย สมัยก่อนครูริชี่อาจจะใช้ชีวิตหรือคน 97% เนี่ยใช้ชีวิตแบบว่าเราเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่มันมีอยู่เนี่ยก็คือสิ่งที่เรามองเห็นเท่านั้นแต่จริงๆมันไม่ใช่เพื่อนๆพลังงานเนี่ย เรามองไม่เห็นถูกไหมมันก็เหมือนกับมือถืออ่ะ มันปล่อยคลื่นอ่ะเราคุยกันได้ยังไงเราไลฟ์ผ่านกันได้ยังไงเพื่อนๆมันก็คือมันปล่อยคลื่นใช่ไหมแล้วถามว่าเราเห็นคลื่นไหมเราก็ไม่เห็นคลื่นถูกไหมแต่มันมีอยู่จริงมันทำให้เราเนี่ยคุยผ่านกันได้ทางมือถือไลน์ผ่านกันได้ไลฟ์ผ่านกันได้ใช่ไหม เพื่อนๆ ชีวิตเราก็เหมือนกันจริงๆชีวิตเราเนี่ยถ้าเปรียบเนี่ยมันก็เหมือนกับมือถือเครื่องนึงแหละเพื่อนๆแล้วเราจะปล่อยคลื่นอะไรออกไปเนี่ย มันก็เป็นไปตามนั้นแหละมันก็จะไปดูดสิ่งนั้น กลับเข้าคลื่นมาเหมือนกับเราโทรไปหาใครเนี่ยโทรไปเบอร์เนี่ย ไปหาเพื่อนคนเนี้ยเราก็ต้องได้คุยกับเพื่อนคนนี้แน่นอนถูกไหมมันก็ไม่มีทางที่จะไปคุยกับคนอื่นถูกไหม เหมือนกันชีวิตเราเนี่ยปล่อยคลื่นอะไรออกไปเนี่ยมันก็คือจะดูดคลื่นนั้นกลับมาก็คือเหมือนกับเรียกว่าอะไร connect หรือต่อสายตรงเนี่ย มันก็คืออยู่ที่ว่าเราปล่อยคลื่นอะไรออกไปเราก็คือจะดูดคลื่นนั้นกลับมามันก็คือเป็นเรื่องของการทำงานของ กฎแรงดึงดูดหรือกฎแห่งความโชคดีแหละเพื่อนๆจริงๆเนี่ยมันเป็นหลักการทางพลังงานซึ่งครูที่ขอบอกเลยนะว่ายุคนี้ถ้าใครไม่รู้เรื่องนี้จะเรียกว่าอะไรนะเสียสิทธิ์ ในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีความโชคดีเข้ามาในชีวิตเสียสิทธิ์ในการที่ทำตัวเองมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขมากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือคนส่วนใหญ่ 97% เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องนี้เพื่อนๆแต่ถ้าเรารู้นะเราก็คือ จะมีชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิมๆอ่ะ เราเนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีชีวิตที่เหมือนกับคนส่วนใหญ่ทั่วไปก็คืออะไร ก็คือ จะทำงานหนักเหนื่อยใช่ไหมหนักเหนื่อยแล้วก็คือคำว่าโชคเนี่ยแทบจะบอกว่าไม่ต้องมาคุยกับฉัน ใช่ไหมบางคนอาจจะปฏิเสธอย่างนี้เลยนะใช่ไหม ถูกลอตเตอรี่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่ต้องมาพูดกับฉันคนก็อาจจะปฏิเสธใช่ไหมหรือ มีเงินเข้ามาออเดอร์ขายดีนู่นนี่เนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย เขามองว่าคนส่วนใหญ่ 97% เขามองว่าเป็นเรื่องที่ยาก เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากเพราะอะไรเพราะเขาคิดว่าเขาไม่มีทางได้เพราะนั่นเนี่ยก็คือความคิดเขาแหละที่ทำให้เขาเนี่ยปล่อยคลื่น ต่ำพอคลื่นต่ำก็เลยไปดึงดูดสิ่งต่ำๆเข้ามาก็คือคลื่นต่ำๆด้วยกันก็คือมีความกลัวความกังวลความทุกข์ความ เศร้าใจการมองโลกในแง่ร้ายการไม่มีหวังในชีวิตอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อนๆมันเป็นคลื่นต่ำๆซึ่งคลื่นต่ำๆเนี่ย มันก็จะไม่มีทางที่จะเป็นดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิตได้เพราะมันคืออะไรมันคนละคลื่นกันเนี่ยเพื่อนๆคนละคลื่นเหมือนเอาพูดง่ายๆเหมือนกับการที่เราอยู่คอนโดคนละชั้นกันน่ะถูกไหมเหมือนกันน่ะเพื่อนๆทีนี้เนี่ย วันนี้ครูริชีมาบอกว่าถ้าเราฝึก3สิ่งเนี่ย7วันเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำทุกวันเลยนะ7วันนี้บางคนอาจจะหยุดยาวไปเลยก็ได้ถูกไหมถ้าเราทำทุกวันเลยเนี่ยเราลงทุนฝึกคิดซะว่าเหมือนกับปฏิบัติธรรมแต่ว่าเราปฏิบัติธรรมที่บ้านเพื่อนๆมันก็คือเป็นการปฏิบัติทำตามกฎสัจธรรมเพื่อนๆปฏิบัติสัจธรรม เข้ามาในชีวิตเพื่อดึงดูดความโชคดีเข้ามาในชีวิต7วันเนี่ยเราทำไปเลยถ้าเราไม่ได้ไปไหนนะ เราทำไปเลยเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวปีหน้าเพื่อนๆลองดูผลหลังจาก7วันนี้มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเพื่อนๆจะต้องโชคดีแน่นอนครูชี่ขอฟันธง เพราะว่าครูชี่ได้ทำมาแล้วแล้วก็คือนับวันแล้วก็ยิ่งตกผลึกเห็นจริงในกฎสัจธรรมว่ามันเป็นสิ่งที่ เราเนี่ย เอามาใช้ในการทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น และจริงๆอ่ะกฎสัจธรรมเนี่ยมันมีไว้เพื่อให้เราเอาไปใช้นะเพื่อนๆมันเป็นกฎธรรมชาติของโลกเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แล้วอ่ะ อย่างที่ครูชี่บอกถ้าใครรู้คือ อะไรเราจะสามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ที่ธรรมชาติให้เรามาตั้งแต่เกิดเนี่ยเอามาใช้เลยเพื่อนๆแต่ถ้าใครไม่รู้เนี่ย เสียสิทธิ์ในการที่จะทำชีวิตให้ดีขึ้น ได้อย่างง่ายๆสบายๆเพื่อนๆอ่ะดังนั้นครูชี่พูดไปถึงตรงนี้ครูชี่เขาบอกว่า ความโชคดีเนี่ยมันมีอยู่จริงก็คือมันก็คือการที่เราฝึกปล่อยคลื่นดีๆออกไปเพื่อนๆครูชี่พูดถึงตรงนี้เนี่ยหลักการโชคดีก็คือการที่เราปล่อยคลื่นแห่งความโชคดีออกไป บางคนอาจจะบอกว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ครูชี่เขาตอบว่าหลักการมันง่ายหลักการกฎสัจธรรมเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันง่ายทั้งนั้นแหละแต่เอาเข้าจริงๆเราทำได้ไหม เราทำไม่ได้ง่ายอย่างที่หลักการ มีอยู่นะเพื่อนๆ เพราะอะไรครูชี่ขอบอกว่า แค่ครูชี่บอกว่าให้เพื่อนๆเนี่ยคิดในสิ่งที่ต้องการเนี่ย ตลอดเวลาเพื่อนๆทำได้ไหมคนส่วนใหญ่ทำไม่ได้นะสมัยก่อนครูชี่ก็ทำไม่ได้ ต่อให้ครูชี่สมัยนี้นะก็ไม่ได้ทำได้ 100% ตลอดทั้งวัน all the time ไม่ใช่นะเพื่อนๆต่อให้คนที่เป็นกูรูหรืออะไรนะเขาก็ยอมรับว่า เขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นคนที่คิดดีคิดบวกได้ตลอดเวลา 100% ไม่ใช่เพื่อนๆถ้าเป็นคนอย่างนั้นนะก็คือ เป็นอรหันต์ไปแล้วเพื่อนๆไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแล้วเป็นอรหันต์ไปแล้วเพื่อนๆดังนั้นครูชี่เขาบอกว่า มันเป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะทำได้ถ้าตั้งใจจะเอาไปฝึก วันนี้ครูชี่มาบอกเลยนะเอาความโชคดีมาให้เพื่อนๆเลยใน วันคริสต์มาสนะคริสต์มาสต้อนรับปีใหม่3สิ่งนั้นคืออะไรถ้าเพื่อนๆเอาไปฝึก7วันเนี้ย7วันเนี้ยเอาไปทำเลย3สิ่งนั้นคืออะไร มันจะเป็นลำดับขั้นตอนนะคือเพื่อนๆต้องทำ1 2 3ตามนี้นะเพื่อนๆ1คือเพื่อนๆต้อง กระเทาะความคิดลบๆออกไป กระเทาะความคิดที่เป็นลบๆออกไป ถ้าพูดในทาง ชาวพุทธใช่ไหมจะชินกับคำว่าความคิดที่เป็นบาปชั่วอกุศลเหมือนกันเพื่อนๆ รู้สึกจะบอกว่ามันก็คือเรื่องเดียวกันแหละความคิดลบ อิจฉาริษยาคิดอาฆาตแค้นพยาบาทเกลียดชังใคร คิด ทำบาปทำชั่วอกุศลอะไรเนี่ยกระเทาะออกไปเลยเพื่อนๆล้างมันออกไปก็คืออะไรเราก็จะต้องมีสติในการที่จะควบคุมความคิดของเรา ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยทิ้งไปเลยเพื่อนๆ ถ้าในทางโลกโลกใช่ไหมในทางโลกโลกเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเรากำลังคิดลบอยู่เพื่อนๆเราจะรู้สิเราจะรู้ได้ก็คือ เราจะเกิด ความรู้สึกที่ กระวนกระวายกระสับกระส่ายจิตใจไม่มีความสุขก็คือเป็นทุกข์เกิดอารมณ์ต่างๆที่เป็นความกลัวความเศร้าความเสียใจความ อิจฉาริษยาความน้อยใจอะไรทั้งหลายเนี่ยเพื่อนๆแปลว่าเรากำลังคิดลบอยู่เพื่อนๆความคิดเราเนี่ย กำลังคิดลบอยู่มันก็เลยเกิดอารมณ์เหล่านั้นขึ้นมาเพราะว่าความคิดมันทำให้เกิดอารมณ์เพื่อนๆแล้ว ต้องทำยังไงถ้าเกิดเรามีสติรู้ว่าเฮ้ยเรากำลังมีอารมณ์รู้สึก ไม่มีความทุกข์ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่มีความทุกข์ไม่มีความสุขมีความทุกข์อยู่เนี่ย หรือเกิดอารมณ์ที่แบบอาฆาตพยาบาทโกรธเกลียดคนนั้นคนนี้อยากจะไปทำร้ายเขาอยากจะไปอะไรเนี่ยเพื่อนๆต้องหยุดเลยนะทิ้งไปเลย เราเนี่ยอย่าคิดว่ามันเป็นแค่ความคิดแล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆไม่ได้ ความคิดนี่แหละมันจะก่อตัวขึ้น ไปเรื่อยๆถ้าเกิดเพื่อนๆไปไม่หยุดมันนะเพื่อนๆจะไปความคิดเนี่ยมันจะดึงจิตเราเนี่ย เข้าไป เพิ่มทวีคูณพูนเพิ่มให้มันเหมือนสโนว์บอลน่ะเพื่อนๆที่มันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเพื่อนๆ จะหลุดออกมาจากมันไม่ได้แล้วความคิดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปคิดลบคิดบาปชั่วอกุศลเนี่ย ถ้าไม่หยุดคิดนะ มันจะเริ่มกลั่นตัวก่อตัวขึ้นมากลายเป็นอะไรกลายเป็น คำพูดและการกระทำต่อไปเพื่อนๆแล้วก็คือ ถ้าไม่หยุดอีกนะ เขาคนนั้นก็จะพาตัวเขาไปทำอย่างนั้นเพื่อนๆซึ่งมันไม่โอเคนะเพื่อนๆดังนั้นเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือ ต้องตัดมันตั้งแต่ความคิดเพื่อนๆโดยเอาอะไรเอาสติเป็นตัวจับถ้าเรารู้ตัวว่าเรากำลังมีอารมณ์ที่ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีอารมณ์โกรธ อาฆาตแค้นพยาบาท อิจฉาริษยาน้อยใจเสียใจโศกเศร้าเสียใจไอ้พวกนี้อารมณ์ไม่ดีนะเพื่อนๆ พวกนี้ในทางคลื่นในทางสัจธรรมเรียกว่าเป็นอารมณ์ที่ไม่ดีเป็นคลื่นต่ำๆเราต้องรีบหยุดยั้งความคิดเราตรงนั้นหยุดเลยเพื่อนๆก็คือมีสติจับปุ๊บเนี่ย ทิ้งมันไปในทางพุทธะท่านก็มีสอนว่าให้ละนันทิก็คืออะไรก็คือทิ้งความคิดนั้นไปซะ ต้องรีบทิ้งความคิดนั้นไปซะพุทธะบอกว่าถ้าความคิดลบความคิดบาปชั่วอกุศลเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย เราต้องรู้สึกว่ามันเดือดร้อนเหมือนกับไฟกำลังไหม้ผมเราไหม้เสื้อผ้าเราเราต้องรีบดับเพื่อนๆเราต้องรีบดับอย่างที่ครูชี่บอกว่าทำไมต้องรีบดับอ้าวถูกไหมล่ะถ้าเราไม่รีบดับเนี่ยมันก็จะไหม้ลาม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 ใช่ไหมเหมือนกันถ้าเราไม่รีบดับไอ้ความคิดนั้นนะมันก็จะลามไปบอกว่าก่อตัวเป็นสโนว์บอลใช่ไหม เกิดมาเป็นคำพูดอาจจะไปด่าคนอื่นอาจจะไปทำร้ายคนอื่นทางกายอันนั้นก็เสร็จเลยเพื่อนๆเหมือนกันข้อหนึ่งนี่คือขอเน้นว่าไอ้สิ่งที่เป็นความคิดลบๆเนี่ย ต้องรีบทิ้ง รีบตัดรีบดับเหมือนดับไฟเพื่อนๆดังนั้นถ้าเพื่อนๆเอาไปฝึกใน7วันเนี่ยเพื่อนๆฝึกไปเลยว่า เป็นไปได้ไหมถ้าเกิดฉันจะคิดแต่สิ่งที่ดีๆดีงามดีงามอะไรที่มันเป็นความคิดไม่ดีขึ้นมาที่ ทำให้เกิดอารมณ์ไม่ดีต่างๆโกรธอาฆาตพยาบาทโลภนู่นนี่อาฆาตน้อยใจเสียใจกังวล วุ่นวายใจ กลัวอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อนๆต้องรีบทิ้งความคิดนั้นซะแล้วก็เปลี่ยน ความคิดข้อ1ก็คือทิ้งความคิดที่ไม่ดีใช่ไหมข้อ2ต่อเนื่องกัน ในเมื่อเรารู้แล้วว่าเรากำลัง มีความคิดที่ไม่ดีหรืออารมณ์ไม่ดีเราทิ้งใช่ไหมพอเราทิ้งความคิดในข้อ2ก็คือ เราก็หันมาเปลี่ยนเป็นคิดดีสิอันนี้พระเอกมาละเรามาคิดดีตะกี้ข้อ1คือเรากำจัดผู้ร้ายออกไปกำจัดผู้ร้ายออกไปใช่ไหมข้อ2คือเราเอาพระเอกขี่ม้าขาวเข้ามาก็คือเราต้องคิดในสิ่งที่ดีดีคิดในสิ่งที่ทำให้อารมณ์ดีมีความสุขใช่ไหมบางคนอาจจะทำยังไงล่ะคิดอะไร บางคนมีลูกคิดถึงหน้าลูกบางคนมีแฟนคิดถึงหน้าแฟนใช่ไหม บางคนคิดถึงพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ได้ที่เรารักและชอบนึกถึง การที่เราไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนกลุ่มไหนอะไรก็ว่าไปก็คิดอะไรก็ได้ที่ทำให้เรารู้สึก อารมณ์ดีขึ้นมาอารมณ์ดีขึ้นมาตรงนี้ มันจะเป็นการเปลี่ยนคลื่น แล้วเพื่อนๆมันจะทำให้คลื่นเราเนี่ยจิตเราเนี่ยไปอยู่ที่สูงขึ้นเพื่อนๆตรงนี้เนี่ย แล้วเราจับได้จากอะไรเราก็จะมีสติจับได้จากการที่ว่าเราเนี่ย อารมณ์ดีขึ้น ตะกี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคิดไม่ดีเนี่ยพอเปลี่ยนปุ๊บก็เรียกว่าเปลี่ยนโฟกัสปุ๊บเนี่ย เราก็จะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นละอย่างน้อยใครที่ฟุ้งซ่านก็คือจิตใจจะเริ่มสงบละ สงบหรือใครที่โกรธ ถ้ามีสติทิ้งไปได้เนี่ยข้อหนึ่งตะกี้เนี่ยทิ้งไปแล้วข้อสองก็คือ อารมณ์จะค่อยๆเย็นลงแล้วจะค่อยๆสงบจะค่อยๆถ้าเราไปเปลี่ยนไปนึกถึง บางคนเห็นหน้าลูกเอารูปลูกมาดูก็คือดูแล้วอารมณ์ดีขึ้นใช่ไหมอารมณ์เย็นขึ้นแล้วอารมณ์ เริ่มอารมณ์ดีขึ้นบางคนมีหมาแมวโห อารมณ์ดีขึ้นเลยเป็นเล่นกับหมาแมวก็ได้เพื่อนๆ อารมณ์ดีขึ้นทันทีตรงนี้แหละมันเริ่มที่จะดึงดูดโชคดีเข้ามาแล้วเพื่อนๆ ตรงนี้เพราะฉะนั้นพระเอกเราต้องทำความคิดที่เป็นพระเอกขี่ม้าขาวเนี่ยให้เข้ามาในใจเราบ่อยๆเพื่อนๆ7วันนี้เพื่อนๆไปฝึกเลยทำอย่างเงี้ย ทิ้งความคิดที่เป็นผู้ร้ายเอาความคิดที่เป็นพระเอกเนี่ยเข้ามาในจิตใจใช่ไหม เสร็จแล้วอันนี้ค่อยๆขึ้นมาดีนะเพื่อนๆข้อ3ต่อเนื่องคือ หลังจากนั้นเราก็หาเหตุที่จะขอบคุณอะไรก็ได้เพื่อนๆขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าการขอบคุณเป็นการที่ยิ่งชูดอารมณ์เราให้สูงขึ้นเพื่อนๆไหนๆจะทำแล้วเนี่ยทำให้มันเป็นเลิศประเสริฐศรีไปเลย มันจะชูดจากอารมณ์ที่ตะกี้พระเอกอยู่เนี่ยพระเอกอยู่มันอารมณ์ดีใช่ไหมมันกลับขั้วได้แล้วมันก็จะเริ่มขอบคุณเนี่ยมันก็คือเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับเรา เกาะเข้าไปที่คลื่นความรักเลยเกาะเข้าไปที่คลื่นความรู้สึกดีรู้สึกเป็นบวกแล้วก็คือขึ้นไปสูงถึงขนาดที่เป็นความรักเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นขอบคุณเนี่ยมันก็เป็นอารมณ์ที่ เรียกว่าอะไร อารมณ์ที่อยู่ในคลื่นสูงมากเหมือนกันนะเพื่อนๆสูงมากๆเลยเพื่อนๆเนี่ยจะฝึกแล้วฝึกให้ทำในสิ่งที่มันดีเลิศไปเลยดังนั้นขอบคุณอะไรก็ได้ ขอบคุณหาเรื่องขอบคุณพูดง่ายๆหาเรื่องขอบคุณอะไรก็ได้ที่จะทำให้เราเนี่ย ที่มันจะพาเราขึ้นไปสู่คลื่นสูงๆเพื่อนๆไม่ต้องคิดมากคิดไปเลยว่าขอบคุณที่วันนี้อากาศมันยังดีอยู่อากาศหายใจโอเควันนี้อากาศดีสดชื่น คิดไปเลยก็ได้ว่าวันนี้อากาศเย็นดีจังฉันชอบตรงนี้ก็ขอบคุณนะที่ ความหนาวเย็นมาแล้ว <laughs> เพื่อนๆ ขอบคุณที่ มันได้สมกับชื่อที่เป็นความหนาวเย็นมาแล้วมาช่วงคริสต์มาสก็ยังโอเคก็ยังดีกว่าใช่ไหม ขอบคุณไปเลยหรือขอบคุณบางคนอาจจะขอบคุณที่ฉัน มีครอบครัวที่น่ารักมีลูกที่น่ารักขอบคุณที่ฉันมีน้องหมาให้ฉันเลี้ยงน้องหมานี่น่ารักเวลาฉันเล่นกับน้องหมาฉันรู้สึกมีความสุขบางคนก็ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพดีบางคนก็ขอบคุณที่ฉันมีการงานอาชีพที่ดีขอบคุณที่เจ้านายดีบริวารลูกน้องดีขอบคุณที่ลูกค้าเป็นคนดีขอบคุณที่ลูกค้าเนี่ยสั่งออเดอร์เข้ามา ขอบคุณไปเลยเพื่อนๆหาโอกาสขอบคุณบางคนรักรถใช่ไหมเอาขอบคุณที่รถคันนี้นะขอบคุณนะที่ เธอพาฉันไปไหนทุกที่ที่ฉันต้องการนะขอบคุณไปเลยใช่ไหมถูกไหม เพื่อนๆหาเรื่องขอบคุณเลยขอบคุณอะไรก็ได้ขอบคุณลมฟ้าอากาศขอบคุณหมาแมวขอบคุณคนที่บ้านขอบคุณสามีภรรยาขอบคุณพ่อแม่ญาติพี่น้องขอบคุณไปเลย เพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะยกระดับอารมณ์ขึ้นไปได้สูงที่สุดเลยเพื่อนๆแล้ว เพื่อนๆก็ทำอยู่อย่างเงี้ยไปทั้งวันเลยก็คืออารมณ์ขึ้นแล้วใช่ไหมอารมณ์ดีขึ้นนะไม่ใช่อารมณ์ขึ้นอารมณ์ดีขึ้นแล้วนะ เพื่อนๆก็หาเรื่องขอบคุณมันง่ายมากเลยเพื่อนๆเห็นหันไปเห็นทีวีขอบคุณทีวี หันไปเห็นน้องหมาขอบคุณน้องหมาหันไปเห็นห้องน้ำก็ได้ห้องน้ำฉันขอบคุณนะห้องน้ำฉันมีของอุปกรณ์ทุกอย่างครบครันเลยเพื่อนๆใช่ไหมหรือบางคนแปรงฟันขอบคุณนะเหงือกแล้วฟันฉันแข็งแรงดีมากเลย ทุกอย่างเพื่อนๆหาเรื่องขอบคุณเลยไอ้ข้อ3ที่เป็นขอบคุณเพื่อนๆอาจจะทำเยอะหน่อยเพราะว่าอะไรมันเป็นการที่รักษาระดับอารมณ์เราให้อยู่ในคลื่นสูงๆแล้วในเมื่อเพื่อนๆเนี่ยทั้งวันเนี่ยอยู่กับอารมณ์ที่เป็นคลื่นสูงๆนะเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมอารมณ์ที่ระดับคลื่นสูงๆเป็นอารมณ์ที่มีความถี่ frequency อันเดียวกันกับอารมณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวยเพื่อนๆก็คืออารมณ์มีเงินเข้าแหละเพื่อนๆพูดภาษาชาวบ้าน อารมณ์เดียวกับคนที่มั่งคั่งร่ำรวยอารมณ์เดียวกับคนที่ค้าขายดีอารมณ์เดียวกับคนที่ มีออเดอร์เข้ารัวๆอารมณ์กับคนที่ มีคนมาสั่งของมีคนมาซื้อของมีคนอุดหนุนมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลมีคนเอาเงินมาให้มีคน ทุกอย่างเพื่อนๆที่เป็นความโชคดีก็คืออยู่ในอารมณ์สูงๆก็คือขอบคุณนี่แหละเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเพื่อนๆทำไปเลย7วันเนี่ย มันต้องเกิดอะไรขึ้นที่ดีขึ้นกับเพื่อนๆแน่นอนเพื่อนๆลองเอาไปทำดูลองไปทำดู มันทุกอย่างแล้วเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆขอบคุณนะ เท่ากับเพื่อนๆกำลังเข้าสู่อารมณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย อารมณ์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจริงๆมันไม่ได้แปลว่าเรื่องเงินอย่างเดียวนะถ้าเพื่อนๆอยู่ในคลื่นสูงๆเนี่ย ทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องสุขภาพการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ทุกอย่างเนี่ย มันจะเข้ามาในเสริมให้เราเนี่ยมีความเรียกว่าโชคดีอะ โชคดีไปหมดเลยทุกด้านเพื่อนๆมันมหัศจรรย์ไหมเพื่อนๆแค่เราอะไรที่ครูชี่บอกว่ารักษาระดับอารมณ์ขอบคุณไปทั้งวันเลยเพื่อนๆเพื่อนๆรู้ไหมว่าไอน์สไตน์เนี่ยเขาขอบคุณสมัยที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยก็ขอบคุณวันละ100คำ วันละ100ครั้งเพื่อนๆแล้วนั่นทำให้เขาอะไรการงานเขาเจริญรุ่งเรืองถูกไหมเขาได้รางวัลโนเบลเขาเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกถูกไหม เขายังบอกเลยว่าเขาเนี่ยขอบคุณวันละ100ครั้งแล้วเขาก็ขอบคุณด้วยความซาบซึ้งจริงๆนะเพื่อนๆ ต่อให้ เพื่อนๆบอกว่าฉันยังไม่เห็นจะรู้สึกซาบซึ้งอะไรยังไงเพื่อนๆลองขอบคุณไปสิแล้วสุดท้ายเพื่อนๆจะขอบคุณ ระดมระดมระดมขอบคุณแล้วเพื่อนๆจะมีอารมณ์ซาบซึ้งไปเองกับสิ่งที่เพื่อนๆขอบคุณแล้วสุดท้ายจะ ถ้าทำเยอะๆนะน้ำตาจะไหลออกมาเลยเพื่อนๆนั่นคือเรียกว่าเพื่อนๆกำลังมีอารมณ์ที่ appreciate ก็คือขอบคุณ นั่นคือเพื่อนๆกำลังอยู่ในระดับคลื่นอารมณ์ที่สูงสูงละสูงมากๆจริงๆแล้วเพื่อนๆจะได้รับสิ่งต่างๆดีงามเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆนี่เป็นวิธีการ ที่เรียกความโชคดีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเพราะอะไรมันเป็นหลักการวิทยาศาสตร์มันมีคลื่นความถี่เดียวกับความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์พูนสุขทั้งหลาย เพื่อนๆดังนั้น3ข้อนี้ครูชี่เน้นตรงขอบคุณข้อที่3แต่เพื่อนๆจะทำข้อ3ได้เพื่อนๆต้องเริ่มจากข้อ1ก่อนก็คือ อันนี้สรุปแล้วนะจะจบไลฟ์แล้วเพื่อนๆก็ต้องเริ่มจากข้อ1คือเพื่อนๆต้องขจัดความคิดลบออกไปให้หมดเลย เสร็จแล้วข้อ2เพื่อนๆก็หันมาเปลี่ยนไปคิดดีคิดบวกเพื่อนๆจะยังไงก็ได้ที่ทำให้เพื่อนๆอารมณ์ดีทำให้มีความสุขใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็ชูดอารมณ์ต่อให้มันสูงขึ้นก็คือหันมาขอบคุณขอบคุณอะไรก็ได้ลมฟ้าอากาศคือไม่ต้องคิดเยอะเห็นอะไรก็ขอบคุณไปเลยขอบคุณต้นไม้ขอบคุณดอกไม้ขอบคุณผีเสื้อขอบคุณหมาแมวขอบคุณบ้านดีๆที่ฉันมีอยู่ขอบคุณโซฟาขอบคุณหมอนขอบคุณเตียงนอนขอบคุณ ผ้าห่มผ้านวม ทุกอย่าง ทำไงก็ได้ให้มีคำว่าขอบคุณออกมาใช่ไหมอาจจะคิดในใจก็ได้หรือพูดออกมาก็ได้ยิ่งดีเพื่อนๆแล้วเราก็ทำใจให้เหมือนกับ เราซาบซึ้งกับมันจริงๆเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆขอบคุณไป ได้วันละ100 ครั้งเหมือนอย่างไอน์สไตน์นะเพื่อนๆโชคดีเนี่ยมันต้องเข้ามาแน่นอนเพื่อนๆอันนี้ การันตีเพราะอะไรครูชี่กล้าการันตีเพราะมันเป็นกฎธรรมชาติถ้าเพื่อนๆทำตามกฎเพื่อนๆก็ได้ผลตามกฎเพื่อนๆเหมือนกับที่บอกว่า ทำดีได้ดีไงเพื่อนๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้น3ข้อที่เพื่อนๆเอาไปฝึกใน7วันเนี่ย7วันเนี้ยระดมยิงไปเลยระดมยิงขอบคุณขอบคุณขอบคุณไปเลยเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะ มีผลลัพธ์เข้ามาในชีวิต ไม่สักด้านใดก็ด้านหนึ่งแต่จริงๆถ้าเพื่อนๆทำอย่างนี้7วันนะ เพื่อนๆจะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถ้ามีปัญหาอะไรอยู่มันจะคลี่คลายไปเองโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไร และถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการความช่วยเหลือนะมันก็จะมีความช่วยเหลือเข้ามาโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปร้องขอใคร แล้วถ้าเกิด เพื่อนๆกำลัง มีความต้องการอยากได้อะไรเนี่ยอยากได้เงินอยากได้สิ่งของอยากได้ของขวัญหรืออะไรเนี่ย มันก็จะมี ทางที่ส่งเข้ามาในชีวิตเพื่อนๆเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้ที่ครูริชี่พูดมาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดกับครูริชี่มาแล้วนะแล้วก็เกิดกับคนอีกหลายล้านคนบนโลกที่เขาไปฝึกทางด้านนี้เอากฎสัจธรรมเนี่ยไปใช้ในการคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มีคนยืนยันแล้วเพื่อนๆมันก็คือเป็นเรื่องของความโชคดีเพื่อนๆ นั่นแหละครูริชี่จะบอกว่า ถ้าเรามองทางด้านของสัจธรรมของทางด้านที่เป็น คนไทยเราก็คือชอบนึกถึงอะไรนะ ปฏิบัติธรรมใช่ไหมอย่างที่ครูชี่บอกตั้งแต่ต้นไลฟ์ก็คือ คนที่ไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม7คืน8วันกลับมาเนี่ยชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นทุกคนเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าเขาจะมีปัญหาทางด้านมีประเด็นสุขภาพหรืออะไรอยู่ก็ตามเนี่ย สุขภาพเขาดีขึ้นบางคนหายเลยนะเพื่อนๆบางคนเป็นโรคที่แบบ เป็นเรื่องใหญ่มากในชีวิตพอไปปฏิบัติธรรมเนี่ยกลับมาเนี่ย หายเลยเพื่อนๆเพราะอะไรมันเป็นเรื่องที่มันมีเหตุมีผลก็คืออะไรก็คือ เขาไปจูนกับพลังธรรมชาติซึ่งธรรมชาติก็คือตัวเราเซลล์ในร่างกายก็คือธรรมชาติแล้วในเมื่อเซลล์ในร่างกายเนี่ย มันถูกจูนกลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนกับการที่เรา reset ร่างกายเนี่ย มันก็จะทำการรักษาเยียวยาตัวเอง ได้ขึ้นมาให้มีความแข็งแรงสมบูรณ์ได้ตามปกติเพราะนี่เป็นวิทยาศาสตร์เพื่อนๆเซลล์ร่างกายเราเนี่ย จริงๆเนี่ยธรรมชาติให้มาเนี่ยมันมหัศจรรย์อยู่แล้วนะก็คือมันสามารถที่จะ รักษาตัวเองได้ในระดับหนึ่งเพื่อนๆเมื่อเรามีจิตใจที่มีความสุขสงบใจตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ส่งคลื่นไปให้มันเนี่ยบอกว่าให้มันรักษาตัวเองได้เพื่อนๆเรื่องเหล่านี้เรื่องกฎสัจธรรมเพื่อนๆมันมีอะไรอีกมากมายที่ครูชี่อยากจะมาบอกให้เพื่อนๆเพื่อนรู้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ คนส่วนใหญ่ไม่รู้จริงๆ แต่ว่าเรื่องที่ของการที่เราสร้างทำสามสิ่งเนี่ยมันเป็นการที่เราจะสร้าง ความโชคดีให้เข้ามาหาเราได้อย่างง่ายๆเลยเพื่อนๆ7วันนี้เอาไปทำเลยเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยครูชี่เขาบอกว่ามัน ได้ผลลัพธ์แน่นอน7วันเลยเพื่อนๆทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะ ฝึกเรื่องของกฎแห่งความโชคดีอย่างจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อนๆครูชี่ ขอแนะนำให้ไปลงเรียนคอร์ส กฎแห่งความโชคดี กฎแห่งความโชคดีตรงนี้เนี่ยซึ่งมีเป็นมินิคอร์สหรือเป็นกฎเปลี่ยนตัวตนให้เป็นคนโชคดีก็คือตอนนี้มีโปรรับปีใหม่ไปเลยเพื่อนๆปีหน้าเนี่ย เรามาเปลี่ยนตัวตนให้เป็นคนโชคดีแล้วปีหน้าเนี่ยเราจะเป็นคนที่โชคดีตลอดไป โชคดีตลอดปีโชคดีตลอดไปมันเหมือนกับอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเหมือนกับเพื่อนๆไปฝึกว่ายน้ำอ่ะ ถ้าว่ายน้ำเป็นเนี่ยเพื่อนๆก็จะว่ายน้ำเป็นไปตลอดเหมือนเพื่อนๆไปเรียนหัดขับรถอ่ะ ถ้าเพื่อนๆขับเป็นเพื่อนๆก็จะขับได้รถทุกคันทุกยี่ห้อเลยเพื่อนๆ เหมือนกัน กฎแห่งความโชคดีเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆฝึกนะเพื่อนๆรู้หลักการว่าฝึกยังไงนะ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะกลายเป็นคนโชคดีได้เลยไปตลอดชีวิตเพื่อนๆตลอดชีวิตครูริชชี่การันตีตลอดชีวิต ถ้าใครสนใจทักทายมาได้ไปดูรายละเอียดในช็อปตอนนี้มีโปรรับปีใหม่นะก็คือทักทาย ทักแอดมินเข้ามาได้เลยเพื่อนๆ CF เข้ามาได้เลยเพื่อนๆ อ่ะงั้นวันนี้ครูชี่ขอเอา3เคล็ดลับเนี่ยมาบอกเพื่อนๆให้เพื่อนๆเอาไปฝึก7วันเลย7วันเลยโค้งสุดท้ายของปีใหม่เนี่ยเพื่อนๆปีหน้าจะได้เป็นคนที่โชคดีมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง ตรงนี้เลยเพื่อนๆเอาไปทำเลยเพื่อนๆโอเคงั้น คริสต์มาสใช่ไหมขออะไรนะ Merry Christmas ใช่ไหม and Happy New Year ไปล่วงหน้าก่อนเลย แล้วเดี๋ยวไลฟ์หน้าเจอกันจะเอาสิ่งดีๆสิ่งที่ โดนๆ ปังๆเด็ดๆสิ่งที่เป็นเลิศมาบอกเพื่อนๆเลยว่าจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่จะให้เพื่อนๆเอาไปฝึกเพื่อ รับความโชคดีรับความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง รุ่งเรืองในปีหน้ากันเดี๋ยวเอาไว้เจอกันไลฟ์หน้าวันนี้เท่านี้ก่อนบ๊ายบาย